สำหรับความลับอีก สาม ข้อสำหรับการลงทุนในหุ้นให้ประสบความสำเร็จก็คือ ห้า มองหาโอกาสเสมอ นักลงทุนจำนวนมากถอดใจจากตลาดทันทีที่ขาดทุน แต่ถ้าคุณมั่นใจในศักยภาพของหุ้นที่ซื้อ ต่อให้ราคาตกต่ำก็ขอให้มั่นใจว่าวันหนึ่งมันจะกลับคืนมา หรืออาจจะเป็นราคาดีที่คุณควรช้อนซื้อด้วยซ้ำ หก ขาดทุนระยะสั้นเป็นเรื่องธรรมดา อย่าด่วนตีโพยตีพายเปลี่ยนนายหน้าหรือกองทุน หากการลงทุนไม่เป็นดังหวัง เพราะสถิติย้อนหลังพบว่ากองทุนมากมายที่ทำผลการดำเนินงานไม่กำไรในบางปี ยังมีความสามารถในการทำกำไรเฉลี่ยในระยะยาว เจ็ด ระยะยาว ระยะยาว และระยะยาว เตือนตัวเองเสมอให้มุ่งมั่นกับการลงทุนระยะยาว อย่าทำลายแผนการลงทุนของตัวเองง่ายๆ แค่เพราะความไม่สบายใจ รู้สึกไม่ดี หรือแค่เซ็ง รับมือกับข่าวร้ายต่างๆด้วยความสงบและไตร่ตรองให้ดี ก่อนตัดสินใจลงมือทำอะไร ถ้าคุณจริงจังกับแผนชีวิตระยะยาว ก็ต้องจริงจังกับแผนลงทุนระยะยาวของคุณด้วย